นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมรมเนมะมะเมอุมู คาทาวุชาคลุมพระคุม พระคุม โอม ปรเมสะนะมัสการัม โอมกะละนิสวารัง โรมเรสยามอุปสะ วาวินู วินู วยทานา กราบ โมโตติลุปัม คารามา จิจนังยาวายนากราบขวุนลำสถา สถาทานนันตะ ตารา กราบ อิมุสตินันนาวันเต นามันเตจะอากลังกราบ ตโทวจาเอตมาตารยัตตมังตรามากราบ กัตถนารัมมาจะสารวาปฏิตัม สัมภู กราบ ภากโล ชีวทิยมมาตัมยา ตั้งโอ้ยขอให้น้องบัวหนุ่มสุขภาพแข็งแรง เป็นคนดีสังคมเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่สาธุสาธุสาธุ
จบแล้วเหรอลูก
จบแล้ว
โอเค เก่งมากครับ มามามาดู